สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานที่เขตนะครับ พอดีมาเจอท่าน ท่านผู้มีความสามารถเนาะ ท่านผู้มีความสามารถวาดลายไห ลายไทยนะครับ ดูหน้าเอาครับ
<laughs>
<laughs> หน้าหล่อๆ เสียงดีด้วยนะครับ วาดภาพก็สวยนะครับ
เสียงดีเสียงดี
รับวาดทั่วราชอาณาจักรนะครับ <laughs> แล้วก็ได้ได้ท่านหัวหน้าอะไรนะ หัวหน้าแผนกของ
เอ่อ
ศิลปกรรมบ่
ศิลปกรรม
ของวิทยาลัยวิทยาลัยอาชีวะ
อาชีวศึกษาอุดรธานี
อาชีวศึกษาอุดรธานีนะครับ พี่ตุ้มใช่ไหม
ครับผม
พี่ตุ้ม มาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นใคร มาหลังจากพรุ่งนี้ไปก็จะเห็น ลายไหใหม่ๆนะครับ สดๆนะครับ สวยๆนะครับ ที่ หน้าอาคารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ท่านผอ.โรงเรียนบ้านหนองอ้อนะครับ แนะนำตัวนะพี่หันหน้ามาทางนี้นะครับ
ครับ
แนะนำตัวอีกเพ
ผอ.วิชัยครับผอ.วิชัยสารบัณฑิต
<laughs>
โรงเรียนบ้านหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอครับผมมา
อืม
มาช่วยงาน บ้านหลังใหญ่
ครับ
ก็เป็นบ้านหลังใหญ่ของผอ.และก็ครูทุกท่านครับ
ครับ
ที่ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผม
ก็ ขอบคุณมากครับที่มาให้กำลังใจขอบคุณท่านท่านผอ.วิรศักดิ์ด้วยนะครับ
ครับ แล้วแต่ละโรงเรียน <laughs> นะครับ ขออนุญาตลงใน YouTube นะครับ
ครับผม
โอเค รับวาดตามโรงเรียนให้ฟรีไหมครับ
ขอบคุณ
เผื่อมีคนสนใจ
ก็ ก็ได้ครับได้ครับถ้าถ้าว่างนะครับใช่ใช่ถ้าว่างถ้าว่าง
กันเองกันเอง อ่าลองติดต่อมานะครับ
ถ้าบริหารเวลาได้เพราะว่าเพราะว่างานก็เยอะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับท่านผอ.
ครับผม
ครับผม โอ้ท่านมีฝีมือจริงๆครับ ไม่ได้สร้างภาพนะครับนี่วาดจริงๆ <laughs> บางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ เห็นแต่เวลาร้องเพลงนะครับ <laughs> เวลาไปโอดีผมก็จะนั่งใกล้ๆท่านนะ
เรา เราไม่ได้ร่างด้วยดินสอนะเราเราเขียน
ไม่ได้ร่างเลยใช่ไหมครับ
เราเขียนเลยครับไม่
อ๋อแสดงว่ามืออาชีพ
มันจะเสีย เวลาเรา
expert expert
ปกติมันจะต้องมาเขียนดินสอซะก่อน
ครับ ผมเห็นอยู่โรงเรียนเดิมผมก็วาดนะ
<coughs> ของเรา
แต่ว่าเขาร่างเป็นเป็นลายก่อน
ของเราอยู่ในใจแล้วของเราของเราลุยเลย
เออ ท่านอาจารย์ตุ้มนี่ก็มีน้ำใจเนาะครับ มา
โอ้โหช่วยกันครับช่วยเหลือกันครับ
น้ำใจงดงามมากเลย <laughs> อยู่ใกล้กัน
ทีมงานการศึกษาด้วยกันครับ
ครับ
ช่วยเหลือกัน บ้านใกล้เรือนเคียง
เจ้า เจ้าของบียอนนะ
เจ้าของ
<laughs> แสดงว่าในในวิทยาลัยนี้ก็ ภาพวาดนี้คงจะเยอะ
ก็พอสมควรครับ
ส่วนใหญ่เน้นในห้องเรียนไหมครับ หรือว่าเป็นสถานที่
ก็
แหล่งเรียนรู้
ไม่ไม่ครับก็ เรียน เอ่อเวิร์กช็อปในห้องอย่างนี้ครับ
อืม
เป็นเป็นตัวอย่างผลงานนักเรียนที่
อืม
ที่เรียนแล้วก็ก็ทำงานส่งอะไรประมาณ
ครับ
มีมีงานเยอะ
แต่งานด้านนี้เอ่อหายครับหายตอนนี้เพราะว่า
เด็กสนใจน้อยเหรอครับหรือยังไง
ปิดปิดปิดสาขาวิจิตรศิลป์ไปแล้ว
อ๋อ
สาขาวิจิตรเนี่ยวิจิตรเขาจะเรียนเอ่อเอ่อ pure art ซะเป็นส่วนใหญ่เหมือน ท่านผอเรียนมา
ครับ
ครับ แต่เรื่องปิดว่า
อืมเสียดายเนาะ
ครับเสียดาย
ไม่ค่อยเด็ก ไม่ค่อยมีเด็กมาเรียนเหรอครับทำไมถึงอยู่
ไม่ค่อยเด็กไม่ค่อยสนใจเรียน
อืม
เด็กจะสนใจคอมพิวเตอร์กราฟิกงานออกแบบซะเป็นส่วนใหญ่
สมัยสมัยนี้เนาะ
ครับ
มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแล้วก็ต้องปรับตาม
<laughs> ปรับไปตามบริบทของโลก
ครับ ครับ
อ่า ใครมาก็จะเห็น นะครับ ฝีมือของสองท่านนี้นะครับ วันนี้บอกว่าจะเสร็จเลยเลยอีกไหหนึ่ง
เรียนครับ
วาดวันเดียวนะครับเนี่ย
วันเดียวครับวันเดียว
วันเดียววันเดียว อันนี้ก็มาพอดีมาให้กำลังใจท่านทั้งสอง นะครับ เห็นไหมครับ เขตหนึ่งก็มีผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีความสามารถนะครับ ทางการวาดภาพนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ